สวัสดีค่ะเด็กๆ ครูแอลนะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนความรู้คณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เรื่องที่เราจะมาทบทวนในวันนี้ก็คือ ตัวประกอบและการแยกตัวประกอบ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มทบทวนความรู้กันเลย
ค่ะเด็กๆ เรามาเริ่มกันที่เรื่องของตัวประกอบกันก่อนเลยนะคะ ให้นักเรียนสังเกตตัวหารของ 6 นะคะ โดยจะพบว่า 6 หารด้วย 1 จะมีคำตอบเท่ากับ 6 6 หารด้วย 2 จะมีคำตอบเท่ากับ 3 6 หารด้วย 3 จะมีคำตอบเท่ากับ 2 และ 6 หารด้วย 6 จะมีคำตอบเท่ากับ 1 นะคะ โดยเมื่อเราสังเกตแล้วเนี่ยเราจะพบว่า 1 2 3 และ 6 เป็นจำนวนนับที่หาร 6 ได้ลงตัว เราจึงเรียกจำนวนนับที่หาร 6 ได้ลงตัวนั้นว่าเป็นตัวประกอบของ 6 นะคะ แสดงว่า 1 2 3 และ 6 เป็นตัวประกอบของ 6 เพราะว่า 1 2 3 และ 6 หาร 6 ได้ลงตัวนะคะ แต่ 4 และ 5 ไม่เป็นตัวประกอบของ 6 เพราะ 4 และ 5 หาร 6 ไม่ลงตัว จึงสรุปความรู้ในเรื่องนี้ได้ว่า ตัวประกอบของจำนวนนับใด คือจำนวนนับที่หารจำนวนนับนั้นได้ลงตัว ต่อมานะคะเราจะมาดูในเรื่องของจำนวนเฉพาะและตัวประกอบเฉพาะนะคะ ให้นักเรียนสังเกตจำนวนนับ1ถึง10นะคะ ว่ามีตัวประกอบใดบ้างนะคะ1นะคะมีตัวประกอบได้แก่1 2 ตัวประกอบได้แก่1และ2 3 ตัวประกอบได้แก่1และ3 4 ตัวประกอบได้แก่1 2และ4 5 ตัวประกอบได้แก่1และ5 6 ตัวประกอบได้แก่1 2 3และ6 7 ตัวประกอบได้แก่1และ7 8 ตัวประกอบได้แก่1 2 4และ8 9 ตัวประกอบได้แก่1 3และ9 10 ตัวประกอบได้แก่1 2 5และ10 ซึ่งเมื่อนักเรียนสังเกตดูนะคะ เด็กๆจะพบว่า จำนวนนับที่มีตัวประกอบเพียง2ตัวเนี่ยก็จะได้แก่ 2 3 5 และ 7 ลักษณะแบบนี้นะคะ เราเรียกว่าเป็นลักษณะเฉพาะ เราจึงเรียกจำนวนนับที่มีตัวประกอบเพียง2ตัว ว่าจำนวนเฉพาะ คุณครูจึงสรุปความรู้ให้กับเด็กๆได้ดังนี้นะคะจำนวนนับที่มากกว่า1และมีตัวประกอบเพียง2ตัวก็คือ1กับจำนวนนับนั้น เราจะเรียกจำนวนนั้นว่าจำนวนเฉพาะนะคะ เมื่อเด็กๆรู้จักจำนวนเฉพาะแล้วนะคะ เราก็ลองมาดูกันว่าจำนวนเฉพาะ ตั้งแต่1ถึง100เนี่ยจะมีจำนวนอะไรบ้างนะคะ คุณครูก็ได้สรุปมาให้เด็กๆแล้วนะคะ ดังที่นักเรียนเห็นนะคะ โดยจะมีทั้งหมด 25 ตัวด้วยกัน ได้แก่ 2 3 5 7 11 13 17 19 23 29 31 37 41 43 47 53 59 61 67 71 73 79 83 89 97 มีทั้งสิ้นนะคะ อย่างที่คุณครูได้บอกไปแล้วก็คือ 25 ตัวนะคะ ถ้านักเรียนจดจำจำนวนเฉพาะเหล่านี้ได้นะคะ นักเรียนก็จะสามารถนำไปใช้ในการหาตัวประกอบเฉพาะ ซึ่งคุณครูจะอธิบายดังต่อไปนี้นะคะ คุณครูขอยกตัวอย่างตัวประกอบของ 12 นะคะ ซึ่งเด็กๆจะสังเกตได้ว่าตัวประกอบของ 12 เนี่ยจะได้แก่ 1 2 3 4 6 และ 12 นะคะ เราก็มาดูกันนะคะว่าตัวประกอบของ 12 เนี่ยที่เป็นจำนวนเฉพาะมีจำนวนใดบ้าง เด็กๆเห็นไหมคะว่ามีแค่เพียง 2 และ 3 นะคะ เราจะสรุปความรู้เรื่องนี้ได้อย่างไรนะคะ เราก็จึงสรุปได้ว่า 2 และ 3 จึงเป็นตัวประกอบเฉพาะของ 12 นะคะ คุณครูขอสรุปสั้นๆนะคะว่าตัวประกอบเฉพาะก็คือตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ ต่อมานะคะเราจะมาดูสรุปกันในเรื่องของการแยกตัวประกอบนะคะ ให้พิจารณาตัวเลขที่คุณครูยกตัวอย่างให้ก็คือตัวเลข 24 นะคะ โดยให้เด็กๆเนี่ยดูว่า 24 สามารถเขียนอยู่ในรูปของการคูณของตัวประกอบ 2 จำนวน โดย 2 จำนวนนั้นเนี่ยจะต้องไม่ใช่ 1 คุณครูคิดออกมาให้เด็กๆ 3 จำนวนแล้วนะคะ โดย 24 ประกอบไปด้วย 4 คูณ 6 หรือ 3 คูณ 8 หรือ 2 คูณ 12 นะคะ ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมานี้คูณกันแล้วมีผลคูณเท่ากับ 24 เราจะพบว่า 4 6 8 และ 12 ไม่เป็นตัวประกอบเฉพาะของ 24 นะคะ เราจึงต้องทำให้ 4 6 8 และ 12 เนี่ยอยู่ในรูปของการคูณตัวประกอบเฉพาะให้ได้นะคะ โดย 24 ที่คุณครูอธิบายไปเบื้องต้นว่าเกิดจาก 4 คูณ 6 นะคะ ก็ให้เด็กๆดูนะคะว่า 4 เนี่ยสามารถเกิดจากอะไรคูณกันได้บ้าง 4 เกิดจากอะไรคะ 2 คูณ 2 6 เกิดจากอะไรคะ 6 เกิดจาก 2 คูณ 3 เช่นเดียวกันค่ะ 24 ที่เกิดจาก 3 คูณ 8 นะคะ 3 เป็นจำนวนเฉพาะอยู่แล้ว เราเขียนไว้เหมือนเดิม มาดูอะไรที่ไม่ใช่จำนวนเฉพาะคะ 8 8 ไม่ใช่จำนวนเฉพาะ อะไรที่คูณกันแล้วได้ 8 ก็คือ 2 คูณ 4 ยังมีอะไรที่ยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะอีกคะ ก็คือ 4 อะไรที่คูณกันแล้วได้ 4 ก็คือ 2 คูณ 2 เพราะฉะนั้น 24 ในรูปของการคูณจำนวนเฉพาะก็จะได้ว่า 2 คูณ 2 คูณ 2 คูณ 3 นะคะ ต่อมาค่ะตัวสุดท้าย 24 ที่เกิดจาก 2 คูณ 12 นะคะ 2 ตัวแรกเป็นจำนวนเฉพาะอยู่แล้ว 12 ไม่เป็นจำนวนเฉพาะ 12 เกิดจากอะไรคูณกันคะ 2 คูณ 6 อะไรที่ยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะคะ 6 ใช่ไหมคะ 6 ยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะ เพราะฉะนั้น 6 เกิดจาก 2 คูณ 3 จึงเขียนได้ว่า 2 คูณ 2 คูณ 2 คูณ 3 เพราะฉะนั้นการเขียน 24 ให้อยู่ในรูปของการคูณจำนวนเฉพาะ จึงเขียนได้ว่า 2 คูณ 2 คูณ 2 คูณ 3 นะคะ เราก็จึงเรียกจำนวนที่เขียนในรูปของการคูณจำนวนเฉพาะแบบนี้ว่าการแยกตัวประกอบนะคะ คุณครูสรุปความรู้สั้นๆให้กับนักเรียนไว้ว่า การแยกตัวประกอบของจำนวนใดก็หมายถึงการเขียนแสดงจำนวนนั้นในรูปของการคูณจำนวนเฉพาะ สุดท้ายแล้วค่ะเด็กๆ คุณครูสรุปความรู้นะคะ ให้เด็กๆ 3 เรื่องด้วยกันนะคะ ดังต่อไปนี้นะคะ ตัวประกอบของจำนวนนับใดก็คือจำนวนนับที่หารจำนวนนับนั้นได้ลงตัว จำนวนนับที่มี มากกว่า 1 และมีตัวประกอบเพียง 2 ตัวก็คือ 1 กับจำนวนนับนั้น เราจะเรียกว่าจำนวนเฉพาะ และสุดท้ายค่ะ ตัวประกอบเฉพาะคือตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะ
ค่ะเด็กๆ เราก็ได้ทบทวนความรู้เรื่องตัวประกอบและการแยกตัวประกอบจบลงแล้วนะคะ ถ้าเด็กๆมีเวลาว่างก็หมั่นทบทวนบทเรียนและทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมเพื่อความเข้าใจที่มากขึ้น แล้วพบกันในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ